ตรงนั้นสินะ
น่าจะใช่ครับ
รุ่นพี่โคยุกิ
อะไรเหรอ
เราลุกได้หรือยังคะ
พวกนั้นไปกันหมดแล้วค่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็ลุกได้แล้วล่ะ
โถ่ยนี่มันเรื่องอะไรกันแน่คะรุ่นพี่ ฉันกะจะคว่ำเจ้าพวกนั้นแท้ๆแต่กลับบอกให้แกล้งแพ้เฉยเลยทำไมอะ
ตอนที่ฉันทำพิธีทำนายฉันมองเห็น ร่างของตัวเองล้มลงกับพื้น และเห็นเธอด้วย ไหนๆถ้าเรื่องจะจบลงอย่างนั้นเราจะสู้ให้เสียแรงเปล่าไปทำไมกันล่ะ
แต่ถ้าเราไม่หยุดพวกนั้นมันก็จะเกิดเรื่องใหญ่ได้นะคะ
ยังมีเวลาอยู่นะจ้ารอจนกว่าจะถึงวินาทีสุดท้ายเถอะนะ ตอนเวทมนต์แห่งความสุข
リアステムアステム。
คุณอิบุกิ คงไปถึงเป้าหมายแล้วสินะ แต่ว่า เรายังทิ้งที่นี่ไปไม่ได้ ทุกคนฝากด้วยนะ
ที่นี่ละ ไม่ผิดแน่ ไปกันชินยะ
ครับท่านอิบุกิ
ยูมะคุง
เอาไงดีคะรุ่นพี่เราจะเข้าไปเลยมา
เอาไงดีล่ะ
ขอโทษนะคะ ฮะ
เอ๊ะ
ฉันต้องขอให้คุณทั้งสองคนออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้
คุณซายะ
ท่านอิบุกิ นั่นมัน
ในที่สุดก็หาเจอแล้ว
ド・レ・ダグナ。
ผนึกในป่าชิคิโมริถูกทำลายแล้วครับ
อย่างที่ฉันบอก ถ้าเกิดอะไรขึ้นมาฉันจะจัดการเอง เพราะนั่นเป็นความรับผิดชอบของชิคิโมริ
ฉันเข้าใจ แต่โปรดรออีกนิดเถอะค่ะ
ท่านยูซุฮะ
ในที่สุดฉันก็ได้สมบัติลับมาจนได้
ยินดีด้วยนะครับท่านอิบุกิ ความปรารถนาของท่านน่ะได้เป็นจริงแล้ว
ไม่ยังหรอก
หา
จากนี้ไปต่างหาก ฉันจะใช้พลังของสมบัติลับชิคิโมริช่วยให้ความปรารถนาของฉันเป็นจริง
ท่านอิบุกิหรือว่า
ดูเหมือนท่านอิบุกิกำลังจะเลือกเดินทางผิดเหมือนกับท่านพ่อของฉันนะคะทั้งที่เธอรู้แต่ทำไมถึงไม่ขวางเอาไว้เล่าสิ่งที่เราสองพี่น้องทำได้มีเพียงแค่เมื่อท่านอิบุกิเลือกเดินทางผิดพวกเราจะยอมสละชีวิตของตัวเองเพื่อไม่ให้ทำให้คนอื่นเดือดร้อนไปด้วย พวกคุณไม่จำเป็นต้องทำอะไรเลยค่ะ เพราะสุดท้ายเราสองพี่น้องจะจัดการเอง
อ๋อ โปรดหยุดเถอะครับท่านอิบุกิ อ๋อ จ้า
ทุกคนตามหาอยู่นะยูมะ
ฮาจิ
จริงเหรอ หาเจอแล้วเหรอ
ダグエルピーナ・アグドル・レイム・ボードセル。
สมบัติลับเอ๋ย ชุบชีวิตท่านพี่นัสเนะเดี๋ยวนี้ ท่านพี่นัสเนะ
อ๋อท่านอันริครับ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยหรือว่าสมบัติลับจะ
ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยแล้วสินะ
นั่นอะไรอะ
คุณอิบุกิใช้พลังสมบัติลับเพื่อเรียกวิญญาณที่ล่วงลับไปให้กลับมา นั่นคือวิญญาณ เพราะป่านี้เป็นที่สิงสู่ของเหล่าวิญญาณมานานแล้ว
เอ๊ะ
ถ้าใช้พลังของสมบัติลับได้เต็มประสิทธิภาพก็จะสามารถปลุกผู้ที่ตายไปแล้วให้ฟื้นขึ้นมาได้และถ้าควบคุมพลังไม่ได้เมื่อไหร่มันก็จะปล่อยปีศาจร้ายที่ไม่สามารถควบคุมได้ออกมานับไม่ถ้วน
ยูมะ
โอ้
ฮาจิ ฮาจิหายูมะเจอได้ยังไงเนี่ย
สัญชาตญาณผู้ชายน่ะเวลาเกิดเรื่องฉุกเฉินเมื่อไหร่เรียกใช้ทาคามิโซะฮาจิสุเกะได้ทันทีนะครับ
ยูมะคุง ยูมะคุง
ฮารุฮิ ขอโทษนะที่ทำให้เป็นห่วง
อาจารย์มินางิกำลังช่วยซูโมโมะจังอยู่ไม่ต้องห่วงแล้วล่ะ
งั้นเหรอ
นั่นมันอะไรอ่ะ
อยู่ทางโรงเรียนนี่
หรือว่าสมบัติลับชิคิโมริจะก่อเรื่องอีก
ฮะ บ้านะ เป็นไปได้ยังไง ท่านพี่นะสเน่
バナダグエルビナアグドルゼウスレイナボードセル。
ฉันต้องทำให้ได้ฉันจะพบท่านพี่นัสเน่ให้ได้
ท่านอิบุกิ
ชิยะ
นี่เป็นปัญหาของตระกูลชิคิโมริเท่านั้นค่ะ พวกคุณรีบหนีไปก่อนเถอะนะคะ เลิกพูดเล่นสักทีเถอะนะฉันจะปล่อยเอาไว้ได้ยังไงอ่ะฉันไม่มีทางหนีกลับอยู่แล้วแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งปีศาจแบบนี้ไม่มีโอกาสได้เจอง่ายๆฉันไม่ยอมพลาดงานช้างแล้ว
ธรรมจังไปกันเถอะ
ท่านฮิรางิ ท่านโคยุกิ
ไปด้วยกันเถอะยูมะคุง เราจำเป็นต้องใช้พลังของเธอเพื่อหยุดมันนะ
ฉันเหรอ
พลังเวทมนต์ของยูมะคุงไง
เวทมนต์ของฉัน ทำให้ทุกคนเดือดร้อน คนอย่างฉันน่ะไม่ควรใช้เวทมนต์ เพราะว่าฉันใช้เวทมนต์ ทำให้ต้องแยกกับแม่แท้ๆของตัวเอง และสุโมโมะ ก็ต้องเจ็บเพราะฉัน เวทมนต์ของฉัน เป็นความชั่วร้าย
ยูมะคุง
幻想士第三楽章天命の矢。
ธรรมจังไป ทางเดียวที่จะหยุดมันได้ก็คือต้องผนึกสมบัติลับอีกครั้งหนึ่ง
แต่ว่าพี่สาว ถ้าเราเข้าไปใกล้มันมากกว่านี้แล้วก็
เกิดอะไรขึ้น สังหรณ์ไม่ดีตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว หรือว่าเกิดอะไรขึ้นกับท่านพี่
ชินยะ ทำใจดีๆไว้ ชินยะ
ท่านอิบุกิ เราอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วค่ะ
รู้แล้วนะ
แต่ทิ้งผมไว้ที่นี่เถอะครับได้โปรด อย่าเป็นห่วง
เงียบไปเลย ฉันไม่อยากได้ยินคำนั้น
ถ้าฉันใช้เวทมนต์ คนรอบข้างต้องเดือดร้อนแน่ คราวนี้ก็เหมือนกัน
ไม่จริงสักหน่อย
ฮาริ
มีคนที่มีความสุขเพราะเวทมนต์ของยูมะคุงนะ
เป็นไปไม่ได้ ฉันเคยใช้มัน มาแล้วครั้งหนึ่ง
ลืมไปแล้วเหรอว่าเธอเคยใช้เวทมนต์ช่วยเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเอาไว้นะ
เอ๊ะ
เด็กคนนั้นสัมผัสถึงความวิเศษของเวทมนต์และเริ่มตั้งใจจะเป็นแม่มดมาตั้งแต่วันนั้น และเขาก็ได้เข้ามาเรียนที่มิซึโฮซากะได้เจอเพื่อนที่ดีๆมากมาย แถมได้เจอ ยูมะคุงอีกครั้ง
อ๋อ อ๋อ
และตอนนี้เธอก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข
ฮารุฮิ
ใช่ ฉันก็คือเด็กคนนั้นนั่นเองแหละ เวทมนต์ของยูมะคุงทำให้ฉันมีความสุขนะ เธอต้องทำให้คนอื่นมีความสุขได้แน่นอน เพราะฉะนั้นได้โปรดเถอะ
แต่ฉัน ควบคุมพลังของตัวเองไม่ได้เลยนะ แล้วจะไปทำอะไรได้
ใช้ฟรุตของฉันสิ
อ๋อฟลุตเหรอ เมื่อกี้ฉันได้ยินเสียงฟลุตละ
ฟรุต
ดูสิไอ้นั่นมันส่องแสงอะ
ฮะ ยูมะคุง อาจารย์มินางิเขา
อ๋อ
อาจารย์มินางิ เป็นแม่ ของฉันเองเหรอ
จริงเหรอ
เธอรู้ได้ยังไงอะ
วิญญาณของผู้หญิง ที่อยู่ในฟลุตเนี่ยเป็นคนบอกฉันน่ะ
リアステムアステム。
แม่นาซึเนะต้องสละชีวิตเพื่อหยุดยั้งพลังของสมบัติลับเมื่อ10 ปีก่อน แต่คราวนี้มันผิดกัน ยูมะคุง ถ้าเธอใช้เวทมนต์แล้วก็
ฮารุฮิ เธอคิดว่าฉันทำได้จริงเหรอ
ไม่ต้องห่วง ถ้าเป็นยูมะคุงต้องทำได้แน่ กล้าหาญเอาไว้นะยูมะคุง
ไม่ยอม
ฮารุฮิ ฉัน จะลองดู
อืม
幻想集第二楽章、迷宮の宮殿。
แย่แล้วสิ
ถ้าเป็นแบบนี้คนที่ไม่เกี่ยวข้องก็จะ
エル・アムダルトリ・エルス・ディ・アスム・アダファルス・エル・アムスティア・ラルセイレス・ディ・ラティル・アムレスト。
รอนานไหม
ทาคามิซากะทาโคฮินาตะช้าชะมัดเลย
เหมือนคำทำนายเลย
เอ๊ะ
ฮะ
พวกปีศาจ
ยูมะคุง
ฮะ ท่านอิบุกิค่ะ
เราต้องจบชีวิตที่นี่เหรอ อย่างน้อยก็อยากพบท่านพี่นัสเนะก่อน ฮะ เสียงนี้มัน โคฮินาตะยูมะ
ฮะ นี่
พี่เจ้าปีศาจบ้าเอ้ย
ฮะ
จะล้มมันได้เหรอคะมันแข็งแกร่งมากเลย
ไม่ต้องห่วง ทุกคน ส่งพลังมาให้ฉันที
เข้าใจแล้ว
เฮ้ย
アムラエルス
ฮาริ
ビオリタベルナルビシアスオンエルメサスルクアルサスエスタリアウアウシアアミ
เกิดอะไรขึ้นยูมาคง
ดูเหมือนพลังจะไม่พอนะ ถ้าเป็นอย่างนี้เราคงต้องผนึกสมบัติลับในสภาพนี้แล้วล่ะ
การปิดผนึกสมบัติลับ มีหนทางเดียว คือต้องสละชีวิตตัวเอง
มีทางเดียวงั้นเหรอ ฮะ
โคฮินาตะยูมะ
ฉันจะมอบพลังให้นายเอง
エル、アムダルト、リ、エルス、レイテ、ウィオール、テラフィス。カル、ア、ラト、ディアラ、カルティエ、ディ、エル、エル、ローラ、ローラ、ローラ。
จบแล้วเหรอ
จ้ะ
รับไปสิ
ท่านพี่นาซึเนะคะ ฉันก็แค่ อยากเจอท่านพี่นาซึเนะ อีกครั้งเท่านั้นเองค่ะ ท่านพี่
ขอบใจนะ พี่ก็อยากเจอเหมือนกัน แต่ว่า รอบตัวเธอมีคนมากมายที่เป็นห่วงเธอเหมือนกับพี่ เพราะฉะนั้น พี่อยากให้เธอรักษาเพื่อนเหล่านี้เอาไว้ให้ดี เข้าใจไหม
ค่ะ ท่านพี่
คงจบแล้วสินะ
สุโมโมจัง อย่าไปนะ แม่จะทำของอร่อยๆให้กินเยอะๆเลย มีแกงกะหรี่ มี
สวยจังเลย พี่ชายกับอิบุกิจังดูอยู่หรือเปล่านะ
เรื่องก็จบลงแบบนี้ละค่ะ
กะแล้วเชียวเหมือนที่ทำนายไว้ไม่ผิดเลย ว่าเรื่องต้องจบลงด้วยดี
โธ่เธอก็น่าจะบอกกันก่อนนะ
ขอโทษขอโทษจ้าอ่ะฉันเอาสกอตมาฝาก
ช่างเถอะพามาจังไปบอกทุกๆคนด้วยนะจ๊ะ
ได้เลยค่ะ
I live forever dream 誰もいない放課後の時 Really my be somewhere school 好きな人の隣の席へ君へのこの想いまっすぐに見つめて未来を描いたらロマンティック To my darling 永遠の誓い Become a lonely girl 乙女の星なのに Lonely blue キュンとなって笑顔の邪魔をする Generation Double happiness 片思いもいつか smile again 眩しすぎるミルキーウェイみたいに。
女の子はみんな魔法が使える特別な存在。
หา ย้ายไปแผนกเวทมนต์ยูมาเหรอ
นายไม่รู้เหรอฮาจิ ทุกคนเขารู้ตั้งนานแล้วนะ
อ๋อ
ต้องทำใจให้สบาย แล้วก็ตั้งสมาธิให้แน่วแน่นะ
อ๋อ
ตั้งใจเขานะ
อ๋อ เอ้ย
<laughs> ครั้งแรกจะไม่ได้หรอก
เฮ้ย
อ่ะ
เฮ้ยโห เกินคาด
เอ้ย
อุ้ย <laughs> โทษทีเออ
โธ่เอ้ยตั้งใจเกินไปแล้ว <laughs> แต่ว่า ฉันมีความสุขมากๆเลย